สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือความรักทั่วไปโดยรวมสำหรับราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน ขออภัยค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันยี่สิบสาม วันที่จะจำแบบตะวันตกนะคะ เดี๋ยวแอดมินจะแนบไว้ให้ใต้คลิปพร้อมกับลิงก์ของ Facebook Instagram ไลน์ แอด TikTok Instagram ข้อความรัก แล้วก็เครื่องรางมงคลเสริมความรักโชคลาภ ให้คลิกไปที่ลิงก์อ่านรายละเอียดให้ครบถ้วนนะคะ สนใจชิ้นไหนก็ติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเข้าไว้นะ เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย เอาล่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะ ราศีพฤษภเป็นอย่างไรบ้าง แหม it is safe for you to love คุณจะคุณจะได้พบเจอความรักที่อบอุ่นปลอดภัย รักมั่นคง รักไร้เงื่อนไข แหมมาเป็นชุด เพราะว่า make the effort อืม คุณจะได้เจอคนที่รักคุณจากใจจริงๆนะคะ เข้ามาเป็นความรักที่อยู่ร่วมกัน มีความสุขร่วมกัน เวลาที่คุณมีปัญหาก็ช่วยดูแล ช่วย take care ช่วยหาทางออก เป็นความรักที่แบบมุ้งมิ้งอ่ะ ยิ้มกว้างดีต่อใจอะไรประมาณนี้ที่กำลังจะเข้ามานะ ที่เป็นอยู่ถ้ามันไม่ใช่อย่างนี้ เดี๋ยวเรามา clarify กันนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ราศีพฤษภความรักเดือนพฤศจิกายนของคุณเป็นอย่างไรนะ ขอทราบพลังงานความรักราศีพฤษภนะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายนเอาล่ะ Main Energy Wish Fulfillment นะคะ เตรียมเพ เตรียมไปขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เลยนะคะ ถึงสิ่งที่คุณขอไว้อะเนาะคุณแอบแอบกลัวเนาะ พลังงานคุณค่อนข้างที่มีความแอบกลัวนะ แอบกังวลใจว่า อืม สิ่งที่อยากได้ สิ่งที่ต้องการอาจจะสำเร็จไหมนะคะ เพราะว่าบททดสอบของคุณค่อนข้างที่จะเยอะใช่ไหม เอาล่ะ เดี๋ยวอาจารย์ซัน clarify ฝั่งคุณให้ พลังงานความกังวลมีอยู่เยอะนะคะ ดูสิสิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกมาบอกว่าไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวมันจะมีคนเข้ามา work on your relationship นะแล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้น ดูสิคะ ความรักกำลังมานะคะ โอเค เตรียมเฮได้เลย เตรียมออกเดท อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากคู่ที่เป็นประเด็นเนาะ ใครที่ประเด็นจบแล้วอ่ะ หรือไม่ได้ต้องการคนเก่าอ่ะ เดี๋ยวมาดูที่คนโสดเนาะ อย่าเพิ่งคอมเมนต์อะไรที่มัน นอนเซนส์นะลูกเนาะ เอาล่ะ Wish fulfillment ขึ้นหมายความว่าพรใดๆที่คุณขอไว้จะสำเร็จผล นะนับจากนี้เก้าสัปดาห์ขึ้นไปบวกลบน่าจะอาจารย์ซันหวังว่าและขอให้อยู่ในเดือนพฤศจิกายนเนาะมันจะได้สบายใจขึ้นคือทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วนะคะแต่ว่า time frame ก็อยู่ที่หมายเลขเก้านี่แหละเกี่ยวเนื่องกับชาวธาตุน้ำธาตุดินคุณค่อนข้างแอบกังวลเนาะหรือว่าคนที่คุณคุยอยู่ตอนนี้เนี่ยอาจจะเรียกได้ว่าทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวเรามาว่ากันต่อก่อนที่เรื่องของคู่รักที่เป็นประเด็นนะคะเขาคอยส่องคุณอยู่นะพลังงานเขาส่องแล้วอยากจะกลับมาด้วยแต่ว่ากลับมาแล้วคุณกลับรู้สึกไม่ปลอดภัยหรือคุณหวาดระแวงหรือคุณไม่มั่นใจว่ากลับมาหนนี้เขามีคนอื่นอยู่ด้วยไหมหรือเขาอาจจะกลับมาในช่วงเวลาที่คุณมีคนคุยอยู่นะคะคุณอาจจะต้องรู้สึกกังวลใจว่าอืมตกลงควรจะรับเขาไว้พิจารณาไหมพลังงานออกมาบอกว่ารับไว้พิจารณาได้แล้วก็ให้ treat เขาเป็นลักษณะเหมือนคนคุยก็เปิดเผยกับเขาไปตรงๆว่าเราก็มีคนคุยนะถ้าอยากจะเริ่มใหม่เนี่ยเขาก็จะต้องยอมรับได้ด้วยว่าคุณเองก็มีคนอื่นคุยซึ่งอาจารย์ซันกลับมีความรู้สึกว่าเขาจะยอมรับได้ค่ะเพราะมาหนนี้เขาอยากจะซีเรียสเขาต้องการพิสูจน์ตัวเองแล้วก็ยินดีทำเต็มที่นะคะเพื่อที่จะจะชนะคู่แข่งของเขานะพลังงานเป็นแบบนี้การติดต่อสื่อสารจะมีมาในช่วงหนึ่งเดือนขึ้นไปบวกลบนะคะก็อยู่ที่เก้าสัปดาห์ด้วยนะคะเอาใหม่สร้างทำใหม่นะคะดูกันไปให้ชัดๆระหว่างคนใหม่กับคนเก่าว่าคนไหนคือคนที่ใช่คุณมีเกณฑ์การจะได้ออกเดทแหละนะกับคนสองคนคนใหม่คนเก่าสำหรับคู่ที่เป็นประเด็นเนาะทีนี้ถ้าใครไม่ได้มีตรงนั้นคนโสดคะคนโสดจะมีคนเข้ามาให้เลือกถึงสองคนพลังงานอยู่ที่ตัวคุณคุณมีเกณฑ์จะออกเดทนะคะกับคนสองคนหรืออาจจะสามด้วยซ้ำแต่คนแต่สามเนี่ยมันจะมีการตัดออกเร็วมันจะอยู่ที่สองที่คุณจะต้องปวดหัวในการตัดสินใจเลือกนะคะคนนี้คุณเป็นฝ่ายที่คุณจะต้องตัดสินใจเลือกแอบแอบเลือกโดยที่เขาไม่รู้ว่าคุณมีตัวเลือกนะคะอืม พลังงานออกมาบอกว่าคุณมีเกณฑ์จะได้ดีลกับชาวธาตุดินธาตุน้ำนะคะมีคนหนึ่งที่ละมุนละไมอบอุ่นโรแมนติกอายุมากกว่าคุณ สองถึงห้า ปีอีกคนหนึ่งอายุน้อยกว่าคุณนะคะอายุน้อยกว่าคุณค่อนข้างที่จะเยอะอยู่สองพลังงานนี้จะเข้ามาวนเวียนในชีวิตแต่เดือนนี้ออกมาบอกว่าคนที่คุณจะได้ไปคือคนที่คุณเคยขอพรไว้ก็ไป checklist ว่าเขามีอะไรที่ตรงบ้างตามที่ขอแล้วก็เตรียมตัดสินใจเลือกนะคนที่ใช่ของคุณได้เลย ความรักครั้งนี้ที่เข้ามาเป็นความรักที่อบอุ่นปลอดภัย รักไร้เงื่อนไขจำเอาไว้ดังนั้นทนคนที่เข้ามาก็ต้องเป็นคนที่รักคุณโดยปราศจากเงื่อนไขข้อแม้แล้วก็เป็นคนจิตใจดีมีเมตตาเป็นผู้ให้ ถ้าคุณได้เจอนะ อนาคตน่ะคุณก็จะได้เรียกได้ว่าได้คนนี้เป็นคู่รัก แล้วก็จะมีการผูกพันถึงขั้นมั่นหมายแต่งงานได้นะคะ แต่เกณฑ์การออกเดทเยอะมากอะนะเกินกว่าสองคนอยู่แล้วนะคะสำหรับคุณคนโสด นะถ้าใครบอกว่ายังไม่มีเลยก็เดี๋ยวมีเข้ามาตามระยะเวลาที่บอกนี้นะคะ มาถึงคนคุยไม่ชัดเจน เดี๋ยวเขาจะตัดสินใจเลือกได้แล้วล่ะ เขาตัดสินใจจะบอกชอบคุณแล้วขอคุณเป็นแฟน แล้วมีเกณฑ์การจะเดินทางมาหาด้วยนะ แต่คุณก็อาจจะต้องปวดหัวแหละ เพราะบางทีอะระหว่างที่คุณรอความชัดเจนกับเขา คุณจะมีคนอื่นเข้ามาแทรก แล้วคนนี้ก็ดีซะด้วยสิดังนั้นการออกเดทการเจอตัวจริงจะบอกได้ว่าใครคือรักใครเงื่อนไข แต่พลังงานมันก็ตกอยู่ที่ฝั่งเขาว่าฝั่งเขามันก็ดีไม่ใช่น้อยนะจ๊ะ เรียกได้ว่าถ้าเขาเจอตัวจริงนะ เขาเจอคุณ เขาจะชอบคุณมากๆ แล้วก็พร้อมที่จะไปต่อในความสัมพันธ์ด้วย นะคะ แต่ว่าคนถ้าเกิดว่าคนที่คุยอยู่ไม่ได้เป็นดังนี้ เดี๋ยวคนใหม่เข้ามาแทนที่แล้วคนนี้จะเร็วมากๆปุ๊บปั๊บขอออกเดทปุ๊บปั๊บขอเป็นแฟนเนี่ยจะมีลักษณะสองพลังงานเลย นะคะ มาถึงคนมีคู่ที่ไม่มีประเด็นคู่ของคุณห่วงใยคุณนะคะ คอยดูแลคอยสอดส่อง คอย take care ความรู้สึกนะแต่ตัวคุณเองเนี่ยควรจะต้องดูแล take care ปัญหาสุขภาพคนในครอบครัว หรือตัวคุณมันตกตำแหน่งคุณเนาะให้ดูแลสุขภาพให้ดี ปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องหัวใจ ให้ไปตรวจเช็คหน่อย มีเกณฑ์การจะใช้เงินนิดหน่อยในเรื่องสุขภาพ แล้วและคู่ของคุณจะให้ความช่วยเหลือ หรือว่า มีความรู้สึกว่าก็อาจจะได้รับข่าวข่าวบางอย่างนะคะ ของคนใกล้ตัวเนี่ยที่อาจจะมีการสูญเสีย แล้วก็หรือว่า วิญญาณของคนที่คุณรักมากๆอ่ะที่คุณผูกพันอ่ะในเวลานี้เขาต้องการส่วนบุญส่วนกุศลไปทำบุญให้เขาหน่อยนะคะ แล้วก็ในเวลานี้เขาเป็นห่วงคุณคิดถึงคุณก็บอกให้เขาหมดห่วงได้ เพราะคุณได้คู่รักที่น่ารักมากเลยแพลนการแต่งงานยังไม่เห็นเดือนนี้เป็นเดือนที่สนุกสนานท่องเที่ยวสวีทหวานมีความสุข ข้อควรระวังก็ตามนี้นะคะ เอาล่ะเป็นกำลังใจให้เนาะพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีค่ะ